พวกป่วยเช้าหายเย็นนะครับ ในโรงเรียนมันก็จะมีพวกแบบเนี้ยอ่าเช้าเช้าเหมือนไปวิ่งหรือไปฝึกหรือไปทำอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่ว่ามันร้อนๆตากแดดเหนื่อยๆอะไรเงี้ย ก็จะมีครับพวกป่วยปวดโน่นปวดนี่ปวดท้องปวดขา แต่ส่วนมากที่จะเจอก็คือปวดขาปวดข้อเท้าเข้าข้อเท้าแพลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมข้อเท้าแพลงเป็นยังไงตอนเช้าเดินลงมาจากบันไดปุ๊บทำอย่างนี้แหละ เจ็บโอ้ยเดินไม่รอดโอ้ยเจ็บ ข้อเท้าแพลงแล้วก็หามีมีไอ้ผ้าผ้าผ้ายืดผ้าไว้รัดกล้ามเนื้ออ่าที่ผ้าสีสีชมพูอ่ะเออที่ไว้มัดอ่ะนั่นแหละ พันข้อเท้าเอาไว้ เพราะว่ามีคนป่วยแบบเนี้ยคือเดินไปกินข้าวไม่ได้ หรือไปทำกิจกรรมอะไรกับเพื่อนไม่ได้ใช่ไหมเพื่อนที่กินข้าวเสร็จก็ต้อง buddy หรือว่าใครก็ตามที่ว่าไปปุ๊บก็ต้องจำหน่ายให้เพื่อน แล้วก็เอาข้าวใส่จานกลับมาให้เพื่อนกินที่กองร้อยนะครับอ่ะพอหลังจากที่ว่าทำกิจกรรมอะไรทั้งวันเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นตอน ออกกำลังกายตอนเย็นก็คืออ่าบางครั้งก็จะมีการเล่นกีฬา วิ่งออกกำลังกายว่าไป แต่เนี่ยมันจะมีตะกร้อกับฟุตบอล เสร็จไอ้พวกเนี้ยคือ มันจะหายเลยครับ ตอนเย็นมันหาย ตอนเย็นปุ๊บ เห็นแล้ว ตอนเย็น เอ้ย เหี้ย นี่นะขาข้างนี้นะที่มันเจ็บอะขาข้างนี้นะ เอ้ย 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 เสิร์ฟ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 ตะกร้อเอ้ย เฮ้ย คือเช้ามึงปวดขาอยู่เลย แล้วมึงก็พันขา ขาข้างที่มึงปวดอะแล้วมึงเอาขาข้างนั้นอะไปเตะตะกร้อ เฮ้ย มึงหายไวไปเปล่า เชี่ยอะไรวะเมื่อเช้ามึงยังเดินไม่รอดอยู่เลย เที่ยงมึงก็ยังเดินไม่รอดอยู่เลย ตอนเย็นมึงเอาขาข้างที่มึงปวดเนี่ยเตะตะกร้อให้แล้ว เออ